สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ iPad Air 2 ในปี 2022 มีหลายๆคนถามมาว่า iPad Air 2 เนี่ยยังน่าใช้ไหม เอามาเรียนออนไลน์อะไรได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าพูดกันจริงๆ iPad Air 2 เนี่ยเป็นหน้าจอ 9.7 นิ้ว หน้าจอค่อนข้างใหญ่ ให้สแกนลายนิ้วมือมาต่างกันกับ iPad Air 1 ที่สแกนนิ้วไม่ได้ CPU ให้มาเนี่ยจะเป็นชื่อ Apple A8X นะครับ ซึ่งเร็วแรงๆเทียบกับชื่อ Apple A9 แล้วก็รองรับอัปเดต iOS 13 14 15 หรือ iOS 16 ก็อาจจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อเหมือนกับ iPhone 6s 6s Plus ในปลายปีที่มีข่าวลือมา แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือได้มาเป็นแรม2 ROM 16 กิกนะครับ จะมีให้เลือกถึงรุ่น Wi-Fi แล้วก็รุ่น Cellular Wi-Fi นะครับ ใส่ซิมเล่นเน็ตได้ รุ่น Wi-Fi ธรรมดา เครื่องที่ผมเอามาจะเป็นความจุ 16 กิก ราคาตอนนี้ถ้าเป็นมือ2นะครับ เพราะว่าราคามือ1อ่ะไม่มีขายแล้วนะครับในศูนย์ในช็อป มือ2เนี่ยเขาขายกันในเพจในกลุ่มนะจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเลย หรือถ้าสภาพมีตำหนิหน่อยๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 4,500 นะครับรุ่น Wi-Fi แต่ถ้าเป็นรุ่น cellular ก็ 6,000 กว่าบาทนะครับรุ่นที่ใส่ซิมได้ แต่ว่ามันจะโทรไม่ได้เหมือนกับฝั่ง Android นะ คือถ้าพูดถึงในราคานี้ประมาณ 4,000 ถึง 4,500 ผมว่าถ้าใครที่แบบไม่ได้ซีเรียสฝั่ง Android เนี่ยมีหลายรุ่นนะมือ 2 อย่างเช่น Samsung A8.0 นะครับราคา 2,500 เองนะครับซื้อได้ 2 เครื่องอะใส่ซิมโทรได้อีก แค่เอามาดูหนังฟังเพลงดู YouTube แบบนี้ก็ต่างกันนะในเรื่องของระบบนะครับฝั่ง Android กับฝั่ง iOS แล้วก็แบรนด์ในเรื่องของดีไซน์รูปทรงนะครับอาจจะชอบต่างกันนะครับส่วน iPad Air 2 ในเรื่องของการใช้งานโซเชียลก็ถือว่าทำงานได้ดีอยู่นะครับแต่ถ้าในเรื่องของการเล่นเกม บางเกมละกันนะครับหรือเกมสเปคสูงๆก็อาจจะเล่นเกมอาจจะช้าหน่อยหรือว่าบางเกมอาจจะปรับต่ำปรับกลางๆก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับแต่ถ้าปรับสุดอาจจะไม่ค่อยไหวนะครับเพราะว่าชิป A8 ก็ค่อนข้างนานหลายปีแล้วนะครับที่เปิดตัวมา แต่ถ้าเป็นพวกiPad Gen 6 iPad Gen 7 น่าซื้อกว่าหรือน่าเล่นกว่า แต่ถ้าเอามาเป็นเครื่องสำรองหรือเอาไว้มาดูหนังฟังเพลงนะครับ ชอบระบบ iOS ชอบหน้าจอใหญ่ๆ 9.7 นิ้วนะครับ iPad Air 2 ผมก็ยังเรียกว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ยังน่าใช้อยู่นะครับผม อนาคตข้างหน้า iPad Air 2 นะครับ อาจจะไม่ได้อัปเดตหรือไม่ได้ไปต่อนะครับ ในส่วนของ iOS 16 เหมือนกับทางฝั่ง iPhone 6s 6s Plus มีข่าวมาบอกว่าอาจจะไม่ได้อัปเดตแล้ว iOS 16 ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ iPhone 6s iPhone 6s iPad Air 2 เนี่ยนะครับ มันจะมีรุ่นความจุ 16 กิก อาจจะเป็นเหตุผลส่วนนี้นะครับ แล้วก็เป็นอีกเหตุผลส่วนหนึ่งก็คือการตลาดที่ต้องการให้เพื่อนๆน้องๆหรือพี่ๆนะครับ หรือท่านผู้ชมนะครับ ไปหันไปใช้ iPhone หรือ iPad รุ่นใหม่ๆนะครับ จะได้รองรับฟีเจอร์ใหม่ๆแบบนี้ เพราะว่ารุ่นเก่าๆ บางฟีเจอร์ก็อาจจะไม่รองรับในเรื่องของการใช้งาน กล้องหลังให้มา 8 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้า 1.2 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ถึง 720p 30 frame rate นะครับ ในส่วนของการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ก็มีให้ใช้งานเหมือนกับทางฝั่ง iPhone นะครับ พวก HDR แล้วก็รองรับการวิดีโอคอล ถ่ายรูป TikTok นะครับ ถ่ายคลิป TikTok ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ กล้อง iPhone หรือ iPad นะครับ ต้องเน้นในส่วนของโหลดแอปเสริมนะครับ อย่างแอป TikTok เอามาถ่ายแบบหน้าเซลฟี่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าหน้าสดๆเลยบางคนก็แล้วแต่ความชอบดีกว่านะ เพราะว่าหน้าสดๆเนี่ยแบบค่อนข้างดำเลย แต่ก็ถือว่ากล้องถ่ายได้สวยดีนะครับ ส่วนมากก็ผมว่าส่วนมากหลายๆคนที่ซื้อมาก็น่าจะเอามาดูหนังมากกว่านะครับ ดูหนังดู Netflix ดู YouTube นะครับ หรือว่าเล่นเฟซแบบนี้นะครับมากกว่านะครับ อาจจะทำงานขายของออนไลน์แบบนี้ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีอยู่ ถามว่า iPad Air 2 ในปี 2022 ยังน่าซื้อไหม ก็บอกเลยว่ายังน่าซื้อนะครับ ถ้าใครที่มีงบในราคาแบบ 4,000 กว่าบาทหรือ 5,000 กว่าบาท แต่ก็ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับฝั่ง Android นะครับ ที่เรทราคาประมาณนี้ ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับ iPad รุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ ที่ iPad Gen 6 Gen 7 ที่รุ่นนี้เขาใส่ชิปมาเป็นชิป A10 มันจะชิปแรงกว่า แล้วก็ราคาก็ห่างกันแค่ไม่มากนะ 2-3,000 บาท ก็แล้วแต่ความชอบและก็งบแต่ละคนด้วยนะครับ บางคนอยากได้ iPad Air 2 ซื้อมาลองดูก็ได้นะครับถ้าไม่ชอบก็ขายประมาณนี้ หรือถ้าแบบถ้าชอบก็ใช้งานได้ไปเรื่อยๆยาวๆนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้อัปเดตหรือไม่ได้ไปต่อเงี้ย กับ iOS 16 ก็มันก็ยังใช้งานพวกดูหนังฟังเพลงโหลดแอปโหลดเกมได้นะครับ หรือดู YouTube ได้ โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตพรีวิวพูดถึง iPad Air 2 นะครับ ในปี 2022 กันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ